สบายด
ธรรมดาหรือีขาวคันต้านการติดเชื้อทางเพศสัมผัสได้เป็นอย่างดียาดีอักเสบเรื้อรังสลายสิวไขลัง
ป้าลุงน้องบีมาทักทายป้าลุงเด้ อ อ่ะฮะเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะเออน้องบีม
พกเรียงนี่ทงดีและแก้บวมยาดีโรคหัวใจดีความดันเลือดสูงตั้งสูงสลายไขมันอุดตันเส้นเลือดยาดีโรคเบาหวานธรรมดาเบาหวานเตะเปื่อยบำรุงสายตาดีขึ้นซายาดีโรคปอดอักเสบโรคปวดหอบหืดไอซ้ำเหือหลอดลมอักเสบคออะมิดานยาดีโรคไวรัสตับอักเสบตับไว
อ่าน้องบี มาลินน้ำโมน้ำคู่หลายคู่หลายคนมื้อนี้เพิ่นอากาศเย็นแน่พาเพิ่นมาอยู่นี่มันอากาศเย็น อยู่เฮือนแล้วมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย หลายคนอันนั้นก็น้องเมย่าชื่อเพิ่น
ตับตับลายตับดีตับสี่ยาดีโรคทางเพศสัมพันธ์แก้หนองในหนีองไรเทียมหนองไรหอนไก่ซียาบำรุงร่างกายสู้กำลังทางเพศรักษาอาการธาตุลมบำรุงเลือดบำรุงสุขภาพยาดีโรคไทรอยด์โรคข้อเหนียวนอกโรคข้อเหนียวใน
อันนี้ก็น้องบ ม โอ้ยล้มแล้วพี่น้อง ฮะฮะฮะ
ห้านเจริญสุขมาแล้ว
อันจักเฮือได้ซื้ออยู่ไส
จักเหือก็ซื้ออยู่ห้านเจริญสุขแล้วเพราะเพิ่นยังจำหน่ายจักสูบน้ำ
น้องบีมผมมีสามคน ไอ้สร้างน้อย
โอ้
ไอ้สร้างน้อยเอ้ย
จักห้านเนาะ
สิเมื่อปรึกษาเมียซะก่อนเราจะไปเบิ่งอยู่ห้านเจริญสุข
เพิ่นเพิ่น เพิ่นลินของไอ้สร้างน้อยสร้างน้อยยาดาว ไม่อยากไม่ยา
เข้าไปไวๆเด้อที่เพิ่นมีเจกมีแถมเป็นกันเองเด้อ
น้องแมวยา น้องบีมันทุยาละ
ขอบใจเด้อลุงศรีเด้อขอบใจหลาย
ทุยาว่าลุงก็เป็นอย่างนี้ อ่าเนิ่นคืนขนาดเลยเพิ่นก็โอ้
เครื่องจักรคูโบต้า
ยเพิ่น เมยา
เครื่องจักรยันมาเครื่องจักรซากเหหัวปั่นเข่าจักรตัดหญ้ารถซิ่งจักรเหือจักรสูบน้ำ
เข้าแต่กล้องเมยาก็ได้ น้องบีมาเล่นไอ้ช้างน้อย บีม อ่าอ่า ทุยาทุยาทุยา
จะขึ้นได้ลูกเอ้ยจะขึ้นได้
ทุยาทุยา เงอะ เต้นแล้วเหรอ บีมเอ้ย ทุยา เต้นละทุยา ไอ้บีม มันทูเนี่ยเราไม่รู้ ฮะฮะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสบายดีป้าลุงน้องบีมมาทุยาทุย บีมเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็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 สบายดีเออทุญา ทุนาทุนา ฮ่าฮ่า อุ้ย เอ้ย เอ้ยบีมเอ้ยบีมลิ้นขนาดเลยอันนี้ก็ขอ ขอ น้องบีม หูยหูยบีมเอ้ยตัวตัวตัวถูนะถูนะ หูยหูยฝนขึ้นแล้วฝน หูยขึ้นแล้วเวิร์นเฮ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 ิร์นไอ้ช้างอะไอ้ช้างโยโยเย่เย่ช้างไง เต้นเต้นไอ้ช้างเต้นเต้น เต้นตึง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  ห่านเต้นเลย เต้นนะลูกเต้นนะเฮ้ เฮ้เฮ้ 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 เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอารถสาวน้อยไป
เฮ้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 เอ้น้อยไม่ไปเถอะประจำมันเนี่ย
เมื่อไปโรงเรียนตอนแรง
เออสมพอเฮ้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  เฮ้ เฮ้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 โอ้เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะนะเฮ้เฮ้ คลิปนี้ละคลิปน้องบีมมาทักทายป้าลุงทุญาอย่างเดียวมื้อนี้ <laughs> น้องบีม เฮ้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  เฮ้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 โหน้องบีมเวลาให้เลยน้องบีมเลยเต้นเต้นไอ้สัก เต้นเต้นกับน้องบีมเฮ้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 ทุญาโอ้มีแต่ทุญานี่ น้องบีมนี่ก็ได้ทุแต่ญาเฮ้ เฮ้เฮ้บีมเอ้ยบีม ตุยตุยนี่ไม่ลูกตุยซะตุยซะ บีมเอ้ย ตุยซะตัวไอ้ตุยชนละแม่เฮินเฮิน ห่านห่าน ห่านห่าน ห่าน ห่านเขาไอ้สร้างให้ฟังอะนะกองก้นอะน้องอะ ไอ้สร้างกองก้นอะน้อง น้องบีมมาเล่นไอ้สร้าง ขึ้นเลยผู้เก่งขนาดเลยอันนี้ผู้เออ เออเออ ทุญาโอ้ยมีแต่ทุญานี่ <laughs> มาบีมน้อยเอ้ยเฮ้เอ๊ะ คลิปนี้คลิปน้องบีมโดยเฉพาะเด้อคลิปนี้เด้อ
มีนะครับมา
คลิปน้องบีมโดยเฉพาะคลิปนี้ให้ป้าลุงป้าลุงคิดฮอดน้องบีมบ่ น้องบีมมาทักทายป้าลุงเด้อบีมเอ้ย บีมเอ้ยทุญาป้าลุงแน่ เออถูกละ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะไอ้ช้างไอ้แบบไอ้ช้างอะนะ ท่านผู้สาวมาเล่นน้ำละฮะ ผู้สาวมาลิ้นนำแล้วผู้สาวมาลิ้นนำแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ มียามาแล้ว มียามาแล้ว
ให้เพียงลูกให้เพียงอ่ะนะฮะ
มียามาแล้ว
หันให้เพียงอ่ะนะหันให้เพียงปลาลุงเบิ่งให้เพียงปลาลุงวะน้องเบมบ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อหันสามคนมาเลยได้ป่ะเนี่ย อาบน้ำแล้วบ่แม่ยา ไอ้บีมก็อาบแล้ววังนึง ก็ยิ้มแท้นี่เฮ้ยยิ้มเจยยิ้มเจยยิ้มเจย คือยิ้มแท้เฮ้ยฮะฮะฮะ สามคนมาเนี่ยมารวมตัวเดี๋ยววันนี้ ไม่ยาย่างยังบ่ถนัดบ่ ไอ้ช้างน้อยเต้นนะเต้นนะเฮ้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 อ่าเต้นละ <laughs> เต้นนะพี่เต้นนะ เฮ้ทุญาทุญาปลาลุงทุญาปลาลุงโอ้มันจะทุญาปลาลุงเอ้ยน้องสะน้องบีม
งัวกบ
เออเออโอ้ เออเออ
เจว่าจานรวมเจว่าเนาะพี่น้อง
ทุญา เอ้
พี่น้อง
ยทุญาตัวเพิ่
บ้านยางคำ
น
ไก่เฮาเนาะ
ทุญาตัวเพิ่นพาน้องบีมมาลิ้นนะพี่น้อง
สาวสมศรีมาพอดีป้าขอถามแน่
สบายดี
ยังหยังเนาะป้าบัว
สบายดีป้าลุงน้องบีมสบายดี
มีหยังจะให้ช่วยเนาะ คือว่าเดี๋ยวนี้ป้าต้องการเงินด่วนด่วนที่สุด
น้องบีมมาสบายดีป้าลุงโอ้
สุด ถ้าสารป้ามีรถบ่
ยฟังอ่ะ ให้ฟังอ่ะน้องบีมไม่ยังรู้
รถจักรว่ารถใหญ่ ก็มีละบ่มีทั้งรถจักรรถใหญ่ ดีแล้ว ป้าให้ไปหาบริษัทสตาร์สองพันสิบใจดีเด้อเพิ่นใจดีจังเท่าใด
เออ
ช่วยได้สถานการณ์บ่ว่าจะเป็น
เฮ้ เฮ้
คือรถของป้าช่วยป้าได้ได
เฮ้ เฮ้
อ้าว
ไปญาติของหมู่แล้วพี่น้อง
รถของป้าช่วยป้าได้บ่ซะ
มันเย็นพี่นี่อยู่นี่แล้วพาเพิ่นมาลิ้นพี่น้องเลย
แม่นแล้ว ห้านสตาร์สองพันสิบคำม่วนใจดีมาอีกแล้วจำหน่ายรถจักรฮอนด้ารถใหญ่
มันเย็นดีแน่น้องบีมเพิ่นอยู่ได้แน่ มันเย็นแน่ก็พาเพิ่นมาลิ้นอยู่นี่ซะ
ฮับจำนำทะเบียนรถวงเงินสูงฮับจัดไฟแนนซ์รถทุกชนิดเพียงแต่ท่านนำเอาทะเบียนรถของท่านเข้ามาบริษัทของพวกเรานอกนี้บริษัทยังฮับจัดไฟแนนซ์รถใหม่รถเก่าด้วยอัตราดอกเบี้ยถูกแสนถูกดอกเบี้ยต่ำพร้อมนั้นทางห้างยังมีของแจกของแถมให้ลูกค้าอย่างหลวงหลาย
เปิดเพลงลาว บ่ติดลิขสิทธิ์ร้อยเนาะพี่น้อง ฮู้
ห้านสตาร์สองพันสิบคำม่วนใจดีตั้งอยู่
เพิ่นมีความสุขพี่น้องเพิ่นได้มาลิ้นน้ำมนต์น้ำคู่หลายคนแต่เก่าอยู่แต่นำเฮือน <laughs> พาเพิ่นมาลิ้นมาเนี่ย
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนระหว่างเส้นทางหลักสองหาหลักสาม สามแยกทางขึ้นสถานีแขวงคำม่วน
โอ้แม่ย่าให้เซ็น
ห้านสตาร์สองพันสิบคำม่วนใจดีบริการมาตรฐานอันประเสริฐถ้าท่านใดสนใจ
เย้เซน้องเด้อแม่ย่าเด้อ
รถจักรรถใหญ่พัวพันได้
แม่ย่าได้สองปีแล้วบ่
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง สองสี่
ฮะ
ศูนย์ ห้า สามแปด
ไปเถอะเลย
หรือ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง
วันที่หยังบ่เนี่ย
วันที่เศร้าสี่ อุ้ยลุกก็เจ็บ
เป็นหยัง
ตับมานี่แหละ
ยาสูบบ่
เออ
<laughs>
ปีเท่าไหร่
ปีสองเดือนกับเท่าสี่มื้ออีกสี่มื้อได้สามเดือน
เออลืมลืมน้องลืมบีมเดือนหนึ่ง
อ่ะอ่ะเจ็บกระเพาะแห้งไปห้านขายยาพื้นเมืองอ่อนคำนี่เบิ่งคักๆเด้อประเภทน้ำ
บีมไปได้สองเดือนสองเดือนกับสองมื้อวันนี้ ปีสองเดือนกับสองมื้อวันนี้เมย่าสบายดี
ทะเบียนศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์เด้ออยู่แม่นหลังสี่เกียร
สบายดีเมย่า
ทางไปทาฝรั่งติดกับบ้านเชียงเรียบเด้อหรือว่าจะโทรไปก่อนก็ได้ห้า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 หกหกหกสี่เด้อเก้าแปดสองสามเจ็ดเจ็ดหกศูนย์เด้อโทรไปโลดเด้อ
สามคน บ้านเสียงเรียก ทุญาไหนทุญาทุญา ทุญา
จ้าสิไปเดี๋ยวนี้ละ
ทุญานะแม่
ยาพื้นเมืองลาวอ่อนคำซื้อน้ำเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพื่อสุขภาพ
ทุญา บาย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 ลุงเนี่ย บายบายคลิปนี
ยาโรคกระเพาะลำไส้อักเส้บแผลจุกเสียดแน่นท้องท้องเฟ้อ
น้องบีมขอขอลาก่อนเด้อป้าลุงเด
ถ่ายบ่สะดวก้ยาดีโรคเจ็บเส้นปวดคอปวดเส้นและปวดอ่อนเพลียทุกชนิดและกระดูกนิ้วมือทับเส้นประสาทยาดีระบบประสาทลอยมือตามตีนตามมือโรคอัม
อ พี่พาประกันได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงบายบายสบายดีขอขอบใจ